สวัสดีพี่น้องเลิกงานแล้ว สามทุ่มครึ่ง ยืนอยู่ข้างทางหัวฟูฟูตามเคย พี่น้อง มีน้องวัยรุ่นอยู่นะเขาขับรถเอ่อ กลับนะแต่ยายปาบ่กล้าขี่ไปกับเขาพี่น้อง <laughs> บ่กล้าใส่ไปเขานางขับรถไวๆนะเร็วมากเด็ก กำลังเห่อรถเนาะนะคะ อายุ สิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยพี่น้องมือตึ๊บๆเลยค่ะ ยายปายืนรอรถคุณตา พี่น้อง ที่ ที่ทำงานยังไม่เลิกนะพี่น้อง นะ เห็นบ่ค่ะเห็นแสงไฟหันบ่นะพี่น้องที่ทำงานยายปาที่เห็นแสงไฟ งานแต่งนะคะพี่น้องยัง ยังสนุกสนานต่อกันยังปาร์ตี้ต่องานแต่งค่ะพี่น้อง ร้อยกว่าคน นะคะ ทำงานตั้งแต่เช้าพี่น้อง เพิ่งเลิกจ้ะ เมื่อกี้อยู่มุมมืดเนาะเนี่ยมองเห็นบ่ เห็นไฟ ยายปาเพิ่งเลิกงาน อ่ะมายืนยายปาได้ไม่ได้ไลฟ์สดนะ ทำคลิปนี่แหละพี่น้องยืนเป็นเพื่อนยายปาหน่อย นะคะ กว่าจะได้เงินเขาดูเหอะพี่น้องแต่ดีหน่อยนะถ้าวันไหนนอนหลับดี นอนรับดีอ่ะมันก็มีแรงสู้กับงานหน่อยพี่น้องแต่ถ้าวันไหนที่แบบโอ้โห นอนนอนรับไม่ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยพี่น้อง มันก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็แย่อ่ะ สู้งานไม่ไหวอะไรเงี้ย มีรถที่เขามางานแต่งหรือรถอะไรอย่างเขามาจอดนอนตรงนี้รถตู้เป็นรถ เที่ยวเนี่ยพี่น้องเห็นป่ะค่ะ รถนอนเนี่ย จอดตรงนี้ เดินรอคุณตาอยู่เนี่ย ข้างทางพี่น้อง ไม่ได้รออยู่ข้างในนะคะไม่ให้คุณตาขับรถเข้าไปข้างใน ขี้ข้าน แล้วก็ได้อาศัยทำคลิปเอ้ยอยู่ตรงนี้แจ้งหน่อยนะพี่น้อง อยู่ตรงนี้แจ้งหน่อยเห็นหน้าเห็นตากันหน่อยโอ้โห หน้ามันเยิ่มเลยพี่น้องเฮ้ย อยู่ข้างทาง ยืนรอ ถือโอกาสทำคลิปนะคะทำคลิปได้พูดคุยถึง พูดคุยคนเดียวแต่ก็ยังยังโอเคได้พี่น้องนะคะ อย่างน้อยก็ ก็บ่เหงาอ่ะเนาะนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะทำงานนะใครบอกว่าเป็นเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกอ่ะมีเงินมีทองได้ผัว ได้ผัวฝรั่ง เมียฝรั่งก็ทำงานได้พี่น้องผัวฝรั่งก็ทำงาน <laughs> นะคะ มีเงินบอกโอ้ยเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกเมืองนาสบายมีทองหยองใส่มีเงิน ทองใช้นะคะเวลาไปไทย เนี่ยอยู่เมืองนอกมันก็ทำงานแหละนะคะเหมือนเหมือนบ้านเราอะนะคะ ในชนบทเข้าในเมืองหลวงประมาณนั่นเนาะนะคะแต่อันนี้ยายปามาไกลหน่อยนึงแค่นั้นแหละ จากเมืองไทยมาเมืองนอกแค่นั้นเอง เพราะได้ผัวไกล แล้วก็มาทำงานเนี่ยเนาะนะคะเวลาใคร พูดอะไรก็ดูคลิปของยายปาเอาเด้อพี่น้องว่ามันลำบากบ่เนี่ย เลิกงานนะคะ น้ำก็ยังไม่ได้อาบหน้าก็มันย่องนะพี่น้องนะคะ ข้าวยังไม่ได้กินนะพี่น้องน้ำก็ยังไม่ได้อาบ นะ ในครัวเขาเลิกไปตั้งนานละเลิกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งหรือหกโมงไม่รู้ มีแต่ยายปานี่ยังยังยังไม่ได้เลิกนะคะเพิ่งเลิกนะ นะ ยังยังเหลือฝ่าย service อีกสามสี่คนนะ ที่ยังไม่ได้เลิกนะคะเพราะว่างานเรียงไม่นู่นหรือมั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือเปล่าพี่น้องเลิกอะนะคะ รู้มายังคุณตา โทรไปสงสัยนอนหลับนะคะได้ยินเสียงงวงเงียงงเงียฮัลโหลอะไร โอ้ทายปาเอามอไซค์มานี่สงสัยถึงบ้านนู่นน่ะ สี่ทุ่มนะคะ พอรถยังเยอะอยู่เด้พี่น้องรถยังวิ่งอยู่เด้นี่บนถนนเนี่ยเห็นบ่ นะ รถยังวิ่งอยู่เด้พี่น้องดูเถอะ ฮะ สี่ทุ่มรถยังมีไอ้นี่เลยอ้ามาแล้วพี่น้องมาแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อที่อยู่เป็นเพื่อนยายปา ฮะ แม่นบ่ล่ะ ฮะ น่าจะใช่อยู่นะถอยหลังไปนู่นละ เอ๊ะ รถคุณตาไว้ไฟเลี้ยวมันดีแท้ แม่นบ่ล่ะ